สดชื่น Gograph Journey อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโรงแรม Club Med ที่ที่ All Inclusive มีอยู่จริง เขารวมเอาค่าที่พัก อาหารสามมื้อ ของทานเล่น แล้วก็เครื่องดื่ม รวมไว้ด้วยกันแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย ทำให้เราได้ enjoy กับความสุขตรงหน้า เข้าถึงความสงบ แล้วก็อิสระจริงๆ เมื่อไปเที่ยว แถมยังมีกิจกรรมแบบ Sportclub ให้ทำเยอะมาก ทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำ เป็นที่ที่คนแปลกหน้าเนี่ยกลายมาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เป็นที่ที่การมาเที่ยวคนเดียวเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลย และที่นี่คือ Club Med Kani ที่ประเทศมาลดีฟค่ะ เล่าให้ฟังกันก่อน Club Med เนี่ยเกิดจากชายสองคนที่บุกเบิกแนวคิดของการพักผ่อนแบบ All Inclusive ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วก็เพิ่งครบรอบไป เจ็ดสิบห้า ปีนี้เอง โดยคอนเซปต์หลักของเขาก็คือการมุ่งให้ความสุขแล้วก็อิสระแก่ผู้เดินทาง เขามีรีสอร์ทกว่า เจ็ดสิบ แห่งทั่วโลก ทั้งแบบทะเลแล้วก็สกีรีสอร์ทเลยนะ แนวคิดหลักของเขาเนี่ยคือการให้ Gentle Member หรือว่า จี เอ็ม ได้เติมพลังจากธรรมชาติ กีฬา และก็มิตรภาพใหม่ๆ รวมถึงมี จี โอ หรือ Gentle Organizer เป็นผู้ให้บริการดูแลบรรยากาศ แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่ประทับใจในรีสอร์ท ถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านวันหยุดพักผ่อนแบบ all inclusive หรือคือการเหมาจ่ายแบบรวมทุกอย่างแล้วนี่เอง แล้วก็หลากหลายวัฒนธรรม รวมไว้ในที่เดียวกันอย่างลงตัว บนเกาะแห่งนี้มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นหลายโซนเลยนะ รวมถึงเป็น private beach กว่า สอง กิโลเมตรด้วยนะ ในโซนที่พักอย่าง exclusive collection ก็เหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว มีหาดแล้วก็บาร์เป็นของตัวเอง ส่วนถ้าเกิดเป็นที่พักอย่าง beach front ก็จะอยู่อีกฝั่งค่ะ ข้อดีก็คือใกล้กับ facility ต่างๆของโรงแรมมากกว่า นอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหาร สปา สระว่ายน้ำ แล้วก็ water sport อีกมากมายเลยค่ะ จุดเช็คอินของเขาก็จะมี สอง ที่ เราได้มาเช็คอินในส่วนของ The Mantra Exclusive Collection Lounge ก็คือต้องเดินเข้าไปลึกหน่อยแหละ มีความเป็น private แล้วก็เป็นอีกจุดถ่ายรูปที่สวยมากๆสำหรับคนที่ได้มาพักตรง Exclusive Collection นะคะ แสงนี่กำลังดีเลยค่ะ วิวก็เก๋มาก ได้มุมแบบนี้เลยนะ ส่วนอีกอันก็จะอยู่ตรงหน้าทางเข้าเลยค่ะ ไม่ต้องเดินไกลเลย ค่อนข้างสะดวกเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน
น้ำใสมาก พี่อุ๋ยโอเคยัง
ดูทรงเหมือนฝนจะตกนิดๆนะ
ตื่นยัง
แต่ว่าตอนนี้ยังโอเคอยู่ค่ะ ฮ่าสดชื่น
กูหลอนปลากระเบน
ร่มเย็นเวอร์
ร่มเย็นมาก
Hi
How are you?
Good, thank you.
มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้าง ห้องที่เราได้พักเนี่ยจะเป็นสไตล์บังกะโล อยู่กลางน้ำเลยนะ คือ feel ดีมาก เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้เลยค่ะ แต่ก็มีปะการังเยอะนะ ต้องระวังนิดนึง เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่รัก หรือว่าครอบครัวลูกเล็ก และเขาก็มีชูชีพให้ในห้องเลยนะ
ชิลปะ
ชิล
หยุ่ยมันต้องแบบนี้เว้ย
พยายามทำตัวชิล ชิลจังเลย
เหมือนอยู่ใต้ถุนบ้านจริงอะเนี่ยนี่คือบ้าน
เปลี่ยน energy
ทำไมเอาตัวลงไปงั้นนะ
หย่อนเลยนะ
เออ
ห่วงมันกว้างอ่ะ ก็เลยลงไปลึกอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
เข้าใจยังเมื่อกี้
ได้อยู่
นี่ค่ะ amenity ของเขาก็ใช้ของ Balmain จากฝรั่งเศสเลยนะ มีครีมนวดผม บอกเลยว่าครีมนวดผมของเขาเนี่ยคือดีงามมาก รวมถึงบริการ turn down จัดห้อง แล้วก็เตรียมห้องนอนให้ พร้อมกับขนมกรุบกริบ ราคาเนี่ยต่อคนก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต่อคนต่อคืนนะคะ แอบกระซิบว่าตอนนี้เขามีช่วงโปรโมชั่น ลดตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถกดเข้าไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ให้ใน description box ค่ะ
ว้าว นี่มัน
นี่ปะการัง
แก้ผ้าให้โลกเห็น เฮ้ย สวยมากค่ะ
ห้องแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมสั่งอาหารเช้ามานะคะ เขามี room service ค่ะ มาเสิร์ฟให้ถึงที่ห้อง ได้ enjoy view แบบนี้เลย แต่ก็ต้องสั่งจองล่วงหน้า หนึ่ง วันนะคะ ด้วยแอป My Club Med ฟังเพลงจากลำโพงในห้อง คือบรรยากาศดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าทานสายเนี่ยอากาศก็จะร้อนหน่อยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็น beach bar ส่วนตัวของคนที่มาพัก Exclusive Collection เครื่องดื่มของที่นี่เนี่ยก็เป็น all inclusive เช่นเคยค่ะ ชิลมาก ครอบคลุมทุกอย่างไม่ต้องจ่ายเพิ่ม จะสั่งอะไรก็ได้เลยนะ ชอบตรงนี้แหละค่ะ และนี่ก็คือหาดส่วนตัวของฝั่ง Exclusive Collection นะ แสงสวยมาก วิวดี แล้วก็สามารถมาเล่นน้ำแบบเงียบๆได้เลยนะตรงนี้ แต่แดดเขาก็แรงอยู่นะคะ อย่าลืมทากันแดดด้วยนะ ส่วนอีกฟากหนึ่งของเกาะก็จะมีบาร์หลักอยู่ค่ะ อยู่ติดริมทะเลเลย แล้วก็ติดสระว่ายน้ำด้วยนะ เหมาะแก่การเอาไว้ดับร้อนดับกระหาย ไปที่นี่ก็ดื่มไม่อั้นเหมือนกันค่ะ ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น Sportclub อยู่แล้ว กิจกรรมของเขาก็เลยเยอะมาก เรียกว่ามีอะไรให้ทำทั้งวันเลย สามารถเปิดดูในแอป แล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากจะไปทำอะไรตอนไหนยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่สาย active ก่อนเลยค่ะ pool party เนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีช่วงเที่ยงๆค่ะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้เขาก็มีออกกำลังกายในน้ำชื่อว่า Aqua Gym นะ เริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ด โมง ยาวๆไปจนถึง pool party เลยค่ะ เหมาะกับคนที่อยากเล่นน้ำ ออกกำลังกายแบบเบาๆ low impact แล้วก็ฟังเพลงสนุกๆไปพร้อมกันค่ะ ส่วนกีฬานี้ก็กำลังฮิตเลยค่ะ อุปกรณ์ของที่นี่ก็คือครบครันมาก สนามเขาดีมากเลยนะ แต่เราดันมาเล่นตอนบ่ายๆ แดดก็เลยร้อนไปนิดนึงค่ะ ใครที่สนใจจะมาเล่นก็จะต้องแต่งตัวให้พร้อมนิดนึง อย่าลืมเอารองเท้าผ้าใบมาด้วยนะ ส่วนอันนี้ paddle boat หรือว่าเราจะเรียกว่าเรือเป็ดก็ได้ เป็นกิจกรรมทางน้ำอันแรกที่พวกเราเล่นเลยค่ะ เพราะว่าขึ้นไปได้ทั้ง สาม คน ปั่นง่าย สนุกดี แล้วก็สามารถเล่นสไลเดอร์ลงไปในน้ำได้เลยนะ
มันจะตุ้มนะ
ไป
ไปได้แล้ว ไป Help me มึงมันเปิด
เออมึงลงไปก่อนเลยเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
ลงลงไป เอา
แล้วเอากวักน้ำขึ้นมาด้วย ตอนลงอ่ะ ราดน้ำเอาน้ำขึ้นมา ตลกแล้วจับแว่นกับหมวก
เห็นแดดแรงๆแบบนี้เนี่ย พออยู่ในน้ำก็สดชื่นเลยนะ น้ำคือใสมาก อย่างที่เห็นเลยค่ะ แต่รสชาติก็เค็มอยู่นะคะ
เย็นอยู่แต่แดดก็แรงอยู่เด้อ
อย่าต้องใส่ต้องมีหมวกค่ะ
น้ำเค็มมากค่ะ แต่ใสมาก
Sailing เนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราสนุกและติดใจมาก แอบบอกเลยว่ากลับไปเล่นสองรอบเลยนะคะ ง่ายกว่าที่คิดนะ รอบแรกเนี่ยครูเขาก็จะสอนแล้วก็ออกเรือใบไปกับพวกเราเลย แต่พอรอบหลังๆเนี่ยเขาก็ให้เราออกไปฝึกด้วยตัวเอง และคุณครูเนี่ยคือสอนดีมาก ตามถ่ายรูปให้ด้วยนะ แล้วเรารู้สึกปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเขามีทีมงานดูแลอย่างดี เรือ Security เนี่ยก็จะคอยวนดูพวกเราอย่างใกล้ชิดเลยนะ ไม่ให้โดนคลื่นซัดไปไกลค่ะ และถ้าเราเริ่มออกนอกทางนะ เขาก็จะขับไปตามเลยนะ ปลอดภัยจริงๆ เชื่อดิ ทำให้การล่องเรือของเราคือไม่กลัวเลยค่ะ ประทับใจอะ
Yeah, nice. Okay.
ถ้าใครยังไม่เหนื่อยนะคะ ก็ไปกันต่อที่พายเรือคายักเลย สนุกดีค่ะ ออกมารับลม ถ้าเกิดพายเหนื่อยก็พักเท่านั้นเอง ชิลเลย
ร้อนแต่ก็สู้จริง
น้ำใสมาก ร้อนจนแบบไม่ร้อนแล้วตอนนี้
จริง สู้ค่ะเดี๋ยวดูกันว่าเย็นนี้จะมีรอยบิกินี่ขึ้นหรือเปล่า
ร้อนจนแบบ จะมีกี่สี คิดว่าแขนอะไปแล้วตอนเนี้ย
เออ ไปค่ะ
เล่นกีฬาทางน้ำมาเยอะแล้ว หลังจากเนี้ยเราก็เลยลองเช็ดตัวให้แห้งค่ะ แล้วก็ไปลองเล่นกิจกรรมอันนี้ ซึ่งเป็น signature ของ Club Med เลยนะ สนุกดีค่ะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายชอบพิลาทิสแล้วก็ยิมนาสติกนะ น่าจะชอบสิ่งนี้ เราเล่นกันอยู่ริมทะเลเลย ก่อนที่จะได้เริ่มเล่นเนี่ย เขาก็จะสอนท่าทางการเตรียมตัวให้เราก่อน ต้องเกร็งตรงไหนทำท่ายังไง ทำใจให้พร้อมนะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆปีนบันไดขึ้นไปค่ะ บอกตามตรงเลยนะ ว่าตอนขึ้นไปเนี่ยก็แอบตื่นเต้นวิวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่เราต้องตั้งมั่นค่ะ แล้วก็พยายามไม่มองลงมาข้างล่าง พอขึ้นไปถึงข้างบน เขาก็จะพยายามชวนคุยให้เราคลายเครียดค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งท่าเลย แล้วเขาก็ส่งเราไปที่กลางสนามเลยค่ะ ระหว่างที่เราเล่นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ข้างล่าง คอยกำกับท่าทาง แล้วก็คอยช่วยเหวี่ยงว่าเราควรจะทำท่าไหนตรงจังหวะไหน ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นค่ะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะลองเล่นอีกสักรอบเลยค่ะ
เก่งมากค่ะ
เออันนี้เป็น signature ของที่ Club Med นะคะ ถ้าเกิดใครมาเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องมาลองเล่นอันนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบ้านหมุนก็
ใช่ค่ะ หยุดก่อน
นี่เป็นกิจกรรมที่พวกเรารอคอยค่ะ เรามารวมตัวกันที่ห้องคาราโอเกะห้องเลานจ์นี้ เป็นลักษณะห้องปิดเนาะที่ใครก็สามารถมาร้องเพลงได้เลย แต่เราต้องคอยลุ้นดูว่าจะมีใครมานั่งฟังตอนเราร้องไหม หรือว่าสามารถมาร่วมแจมกันได้หรือเปล่า สุดท้ายพวกเราก็จบกันที่ทั้ง duet ทั้ง girl gang boy gang แล้วก็กลายเป็นคอนเสิร์ตเลยค่ะ บอกเลยว่ามันมาก กลายเป็นกิจกรรมที่เราแล้วก็ทีม จี โอ เนี่ยได้ร่วมสนุกกัน แล้วก็สนิทกันมากยิ่งขึ้นเลยนะ เสียดายอย่างเดียวค่ะ ที่วันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว อยากจะอยู่เพิ่มอีกสักหน่อยจะได้ทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันอีก แนะนำเลยค่ะว่า ถ้าใครมานะ อย่างน้อยก็ควรจะสี่คืนแหละ สำหรับสายชิลสายสงบกันบ้าง อันนี้คือโยคะริมหาดค่ะ เราชอบมากเลยนะ วิวก็ดีมาก แต่เสียดายว่าตอนเช้าเนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะพออุ่นเครื่อง ถ้าเกิดว่าใครติดใจ เขาก็จะมีอีกคลาสหนึ่งตอนประมาณห้าโมงเย็น เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้สงบมองดูริมหาด แล้วก็ค่อยๆยืดตัวค่ะ เรียกว่า moment เนี้ยเป็น moment ที่เราได้สงบจริงๆค่ะ ส่วนตอนเย็นก็สามารถมานั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน feel ดีมากเลยนะ ลมก็ตึง อากาศก็ดี คือแสงสวยมากค่ะ มองไปวิวข้างๆเนี่ยก็จะมีแก๊งกีฬาเขามาเล่นวอลเลย์บอลกัน ฟังเพลงชิลๆ แล้วก็สามารถสั่งน้ำมาดื่มจากบาร์ได้เลยนะ ชิลให้สุดค่ะ เพราะข้างๆเนี่ยเขาก็ยังมีบาร์ที่เหมือนเป็น food truck ที่เราสามารถหาของกินเล่นได้ตลอดเลยนะ พร้อมกับการชมวิวพระอาทิตย์ตกดินไปอีก ท้องฟ้าคือสีแบบ vanilla sky เลยค่ะ ออกส้มอมชมพู เพลินน่ะ ก่อนพระอาทิตย์จะตกก็อย่าลืมมาแวะถ่ายรูปกับชิงช้ากลางน้ำนะคะ ได้รูปสวยๆเพียบ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอาหาร local เนี่ยเขาทำกันยังไงนะ แนะนำคลาส Maldivian Cooking เลยค่ะ คลาสนี้เชฟเนี่ยออกมาทำอาหารท้องถิ่นให้เรากิน เป็นเมนูที่ผสมผสานความเป็นศรีลังกา กับความเครื่องแกงของอินเดียให้เราลองทานเนาะ อร่อยดีค่ะ เรียกว่ามากินเป็นมื้อกลางวันยังได้เลยอะแล้วก็มีแจกสูตรด้วยนะ เผื่อใครอยากจะเอากลับไปทำที่บ้านค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะปรุงให้เราดูตรงหน้าเลย แล้วก็ให้เรานำไปทานได้เลย อร่อยดีค่ะ นี่คืออีกกิจกรรมน่ารักน่ารักบนเกาะนี้ค่ะ ทาง Club Med เนี่ยเขาให้คนพื้นเมือง เอาสินค้าท้องถิ่นมาขายบนเกาะได้เลยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นธีมของ Maldivian นี่แหละ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปเดินเล่นดูช้อปปิ้งบนเกาะได้เลยนะ
This is the local market uh, from uh, Kanni.
Kani?
Kanni, this is uh, every every Saturday this market, not every day.
Okay, not every day นะคะ
Okay,
Special today on Saturday.
okay. You like anything, just I give you good discount
For free? Oh!
for free. Okay, no problem. Take, no problem.
<laughs> Thank you.
Okay, thank you so much.
พูดถึงความชิลแล้ว เราจะขาดสปาไปไม่ได้ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีสปาอยู่บนเกาะด้วยเหมือนกัน แต่พวกเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาชิลเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสลองเนาะ สำหรับสายดูโชว์ดีกว่า อันนี้คือรับรองเด็ดค่ะ เป็น Dolphin Excursion บอกเลยว่าชอบมาก แล้วก็ห้ามพลาดเลยนะ เราได้ออกเรือไปดูปลาโลมาค่ะ เห็นกันแบบจะจะแล้วก็เยอะกว่าที่คิดมากทุกคน อันนี้เราประทับใจสุดๆเลย แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ คนละประมาณ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แต่ก็เป็นเรือที่เป็นกลุ่มเล็กมีแค่พวกเราเลยนะ และเขาก็มีเสิร์ฟแชมเปญให้บนเรือด้วย ได้ชมบรรยากาศ dolphin แบบใกล้ๆ ชมวิวสวยๆ แล้วก็ลมตึง ได้ภาพกลับมาด้วยค่ะ
อุ้ยตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี เนี่ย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 
หน้าเราเลยหน้าเราเลย
เออเออ
เออ
อ๋อ slow slow stop stop boat stop boat where are they?
นี่ก็มีเพื่อน นี่ก็มี นี่ก็มี นี่
นี่
อุ้ยนี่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 
นี่หน้าเราเลยหน้าเราเลย
ทำไมไม่เห็นอ๋อ
หน้าเราเลยมึง
โอเคโอเคโอเค
โอ้
อุ้ย
ย
จริงๆ ทุกคืนเนี่ยเหล่า จี โอ เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมการแสดงมาโชว์ให้เราดูเนาะ ส่วนโชว์วันนี้ชื่อว่านาชิโชว์ค่ะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละคืนแล้วก็ธีมเนาะ อย่างคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นการโชว์กายกรรมสุดพิเศษ ประกอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับชาวมาลดีฟไปด้วยค่ะ หลังชมโชว์เสร็จค่ะ ทางทีม จี โอ เนี่ยเขาก็จะมาชวนพวกเราลงฟลอร์กันนะ ใครอยากจะเต้นออกสเต็ปเขาก็จะมี line dance ให้เต้นไปพร้อมๆกัน กิจกรรมนี้นี่เรียกว่าสร้างความสนิทสนมได้เลยนะ แต่ละคืนเขาก็จะเปลี่ยน location ไปเรื่อยๆค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยฝนตกเราก็เลยย้ายจากริมหาดค่ะ ไปจัดปาร์ตี้กันต่อที่บาร์ ปิดท้ายด้วยเพลงจากดีเจค่ะ เหมาะกับสายแดนซ์มากๆเลยนะ ถ้าใครยังเขินๆเนี่ยก็ไปจัดสักดื่มได้นะ มาดูในส่วนของอาหารการกินกันบ้างค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีห้องอาหารหลักๆอยู่สองที่ทุกมื้อของที่นี่เนี่ยก็จะมากินกันที่ห้องอาหารหลักค่ะ เป็นการเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ มีหลาย station แล้วก็เป็นอาหารนานาชาติค่ะ เปลี่ยนเมนูทุกวันไม่เบื่อเลย แต่สำหรับพวกเราเนี่ย station Asian เป็นอะไรที่ถูกปากที่สุดค่ะ แล้วเราก็สามารถขอเพิ่มพริกได้ด้วยนะ ส่วนตอนดินเนอร์เขาก็จะมีธีมให้แต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศการทานอาหารในแต่ละวันค่ะ อย่าลืมจัดชุดมาจากที่บ้านให้ตรงกับธีมเขาด้วยนะ อย่างวันนี้เป็นธีม Maldivian Style เขาก็จะย้ายการทานมื้อเย็นนะคะ ไปที่ริมหาดเลยนะ แต่งบรรยากาศด้วยแสงไฟแล้วก็มีดนตรี ชิลมากทุกคน แล้วก็อย่าลืมลองกิน Maldivian Fish นะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอาปลา local มาทำเป็นหลากหลายเมนู ส่วนอันที่เราติดใจเลยเนี่ย คือการเอาปลามาทำเหมือนกับยำสมุนไพรท้องถิ่นอะให้ feeling เหมือนกับกินยำบ้านเราเลยค่ะ แล้วเราก็บอกเขาว่าขอเผ็ดๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนไทยจ้าตบท้ายกันด้วยไอติมเจลาโต้ทุกคน อันนี้คือบอกเลยว่าเด็ดมาก ส่วนอันนี้เป็นอีกห้องอาหารหนึ่งค่ะ ไว้สำหรับมาทานมื้อเย็น เผื่อว่าวันไหนเนี่ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากการทานบุฟเฟ่ต์เนาะมาเป็นการทานแบบ à la carte ค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็ต้องจองมาล่วงหน้าด้วยนะ อาหารที่เสิร์ฟก็จะเป็นแบบ set menu มีให้เราได้เลือกทั้ง appetizer main course แล้วก็ dessert ด้วยค่ะ บรรยากาศที่นี่คือเป็นส่วนตัวมาก วิวก็ดีค่ะ อยู่ติดริมทะเลมองไปเนี่ยเห็นสัตว์น้ำที่ลอยมาที่หาดเลยนะ แล้วก็ลมตึงด้วยค่ะ
กินอะไรดีอะ
แต่ชอบ
กินเนื้อแล้วกัน
กินกันยังกินกันยัง
ไม่กิน
ไม่กินไม่กิน นี่บีบมะนาวตรงไหนอ่ะ
บีบทุกตรง
ต้องบอกเลยว่าการมาพักกับ Club Med เนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ ตรงที่พนักงานลูกค้าแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยสนิทสนมกันอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้แต่พนักงานตรงร้านอาหารเอง เขาก็จะทักทายพวกเราจนคุ้นเคยเลยนะทำให้เรารู้สึกไม่เหงาเลย แล้วก็ไม่เหมือนกับที่อื่นๆจริงๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มาเที่ยวคนเดียว หรือจะมาเจอเพื่อนใหม่ก็ได้นะ บางบ้านเนี่ยมาเป็นครอบครัว เขาก็มีทีมงานพาลูกๆไปเล่นเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ด้วยนะ เรารู้สึกว่าการมาสี่คืนเนี่ยน่าจะกำลังดีค่ะ ได้สนิทสนมกับเพื่อนบ้านแล้วก็staff แล้วก็keep contact กันด้วยนะ พนักงานที่นี่เนี่ยเขาก็มาจากทั่วโลกเลยนะ ใครอยากมาฝึกภาษาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนฝรั่งเศส คือเรียกว่าได้ใช้แน่นอนค่ะ แอบกระซิบว่าพนักงานของที่นี่เนี่ยค่ะ ส่วนมากเขาก็จะอยู่location ละประมาณ หก เดือน แล้วก็วนๆกันไปที่Club Med ประเทศอื่นด้วยนะ อยากจะเป็นพนักงานเขาบ้างจัง
Bye bye.
Bye.
See you next time.
See you.
Have a safe flight.
Thank you for having us ค่ะ
Welcome to Thailand นะคะ มาเยี่ยมได้เลยค่ะ
Also your boyfriend?
No, no. Happy life. Happy life.
Okay, happy life. Happy life.
Thank
How was it the sailing team?
you.
Nice sailing?
Yes.
Yesterday?
Very fun.
Yes, because you are the master.
Master.
Yeah.
Nice. Enjoy.
บอกเลยว่าโรงแรมนี้เนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของเราในการมาเที่ยวเลยนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเรามาหาที่พัก แล้วเราก็จะ plan หากิจกรรมออกไปทำข้างนอก แต่กับที่นี่มันคือการหาทำกิจกรรมในที่ที่เดียวกันเลยค่ะ ได้ enjoy กับสิ่งที่มีตรงหน้า หรือจะบอกว่ามันคือ quality time จริง ๆ ก็ว่าได้นะ แล้วว่ามันตอบโจทย์คนที่เหนื่อยกับการ plan การเดินทางย้ายที่นอน แล้วก็คนขี้เบื่ออย่างเรามากๆ ที่สำคัญคือการมาเที่ยวคนเดียวบนเกาะนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ เพราะเขาก็คือ solo traveler friendly สุดๆ ทำให้บั้นปลายวัยเกษียณวัยโสดของพวกเราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเลยค่ะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณโรงแรม Club Med Kani ที่มอบความทรงจำที่ดีๆ ให้กับพวกเรามากมายบนเกาะสวรรค์แห่งนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูคลิปเต็มๆของเราบนเกาะนี้ ก็สามารถคลิกที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าพวกเราจะได้ไปที่ไหนกดติดตามไว้เลยนะคะ